ครัวยอดจันทร์ family เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เมนูของเราน้ำตกเนื้อนะครับผม น้ำตกเนื้อครับ นี่เนื้อของเราครับ น้ำตกเนื้อ กะสิมีผัก กะสิมีผักหอมเด้อพี่น้องเด้อ ครับ สารพัดผักนั่นแหละ แล้วก็ใบมะกรูดซอยครับพี่น้อง แล้วก็มีข้าวคั่ว พริกผงนะครับพี่น้อง มา เฮาสิมาปรุงกันนะ ใส่น้ำปลาจักหน้อยครับพี่น้อง ชูรสบาดนี้ น้ำปลาชูรสครับ แล้วก็บักนาวเฮาเนาะพี่น้อง บักนาวเฮา บักนาวใส่บาดนี้ มักส้มหลายก็ใส่หลายเนาะพี่น้องเนาะ พอประมาณพี่น้อง มาคนกันบาดพี่น้องเฮา อุปกรณ์ครบ คนเลยครับ ข้าวคั่วหอมๆ แหมพี่น้อง ครับ กินกับต้มปลาทับทิมแซ่บๆ ครับพี่น้อง มื้อนี้ สองเมนูครับผม ไป เดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟกันเลยนะครับ โอเคแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมกับพ่อกับแม่ในช่องยอดจันทร์ family เหมือนเดิมนะครับ มื้อนี้เมนูเฮาครับพี่น้อง หยังก็แม่ เมนูหยังนำเสนอท่านผู้ชมได้แม่ น้ำตก น้ำตกเนื้อครับพี่น้อง น้ำตกเนื้อครับผม ย่างมา ย่างแหมๆ แล้วก็เฮาก็เอาไปตุ๋นจักหน่อยครับ ให้เนื้อมันเปื่อยๆ เพราะว่าพ่อผมแข้วบ่ค่อยดีเนาะครับ ก็เลยเฮ็ดให้เปื่อยๆ แหน่ครับพี่น้อง แล้วก็มาปรุงเฮ็ดน้ำตกเนาะพี่น้อง แล้วก็นี่ครับ ต้มปลา ต้มปลาทับทิมครับพี่น้อง อีกเมนูหนึ่ง ยกให้พี่น้องเบิ่งแหน่ ต้มปลาทับทิม มาครับพี่น้อง แซ่บๆ นำกันครับผม สองเมนูเนาะครับมื้อนี้ ยามเที่ยงคือเก่าครับพี่น้อง มาเด้อ กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อครับ
เด้อพี่น้องเอ้ย
แซ่บๆ นำกันพี่น้อง
แซ่บ
คำใหญ่ๆ โลดพี่น้องเบิ่งแหน่ ผักหลายๆ
มื้อนี้มีน้ำตกเด้อ มื้อนี้เด้อ สุดยอดเลย
แซ่บพอดี
ผักชีลาว ผักชีลาวพี่น้อง
ผักชีลาว ผักชีลาวครับ
กินสดๆ เลยแซ่บ
เออ พี่น้อง เด้อ อุ้ย คำแม่ใหญ่เฮา
ผักเฮาก็สิมีมะเขือเจ้าพระยาเด้อพี่น้อง ผักชีลาวเนาะ แล้วก็ใบหยังก็แม่นี่
ใบอันไส้เทียนไหม
สะระแหน่เนาะ
เออ สะระแหน่
ภาคอีสานเอิ้นสะระแหน่ แซ่บๆ นำกันครับพี่น้อง บรรยากาศกินข้าวยามเที่ยงคือเก่าครับผม ใส่คำใหญ่ๆโหลดเนาะ
ไม่ดีว่าเท่า
เปื่อยดีป่ะพ่อ
กินได้อยู่
ก็ดีวะ
ผักชีลาว
ผักชีลาวมันแซ่บมันเข้ากันเนาะ
หอมอ่ะ เข้ากันดีขนาด
ลูกโดดกันนะพี่น้อง ลูกพริก
ลูกโดดก็มีพี่น้องสีแดงๆ เอา กินแบบอ้างกันแน่นอนพี่น้องเนาะกินหลายๆคนมันยังแซ่บ
ลูกโดดมันบ่เผ็ดดีมันหวาน ลองใส่เบิ่งเด้อพ่อ
เน้นผักครับพี่น้องมื้อนี้เมนูเฮา
เอาพริกหวาน
เน้นผักครับ ใส่คำยังไงเลย
ปลาก็มีพี่น้อง
ทั่วแถวตอนสายไง
ทับทิมไหมสุดยอดเลยว่ะ
เนื้อมันหลาย
เนื้อมันผุจังหน่อย
ต้มส้มปลาทับทิมพี่น้อง ต้มส้มปลาทับทิม นี่พ่อซ่อน
แซ่บคักพี่น้องเอ้ยใส่ลูกโดดมาหันไหม
ซิมเมืองกันนะต้มปลา
แซ่บ
ปลาด สมดีขนาดแม่ สมดีแต่ไหน กินได้หลายคนอ้างๆสิล่ะพี่น้องจังแซ่บเนาะ เนื้อขาวๆกรอบๆเลยบักเขือเจ้าพระยาพี่น้อง หวาน แซ่บคัก
มาเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บๆนำกันได้บาดนี้
กินข้าวเที่ยงแซ่บๆนำกันเด้อครับพี่น้อง
ให้บักเขือก่อนอ่อนๆ หอม
สุดยอดเลยว่ะ
ผักชีลาวเนี่ยหอมหอมผักชีลาว
แล้วก็เท่า ใส่ลูกโดด เติมเม็ด
ลูกโดดก็แดงแดงพี่น้อง หลายพร้อม อีก 2-3 มื้อนี่ก็สิฮอดปีใหม่แล้วเด้อครับผมปีใหม่2565เนาะครับ ผมขอให้พี่น้องสุขทุกคนรักษาสุขภาพนะครับเที่ยวปีใหม่ ให้สนุกสนานปลอดภัยนะครับเที่ยวปีใหม่ยังปลอดภัยเด้อครับพี่น้องครับผม
เทียบแบบผ่าปิดจมูกดีเลยพี่น้องเอ้ยโรคไม่กับเขามา
ใส่ผ้าปิดจมูกป้องกันโรคน้ำเด้อครับผม จังสิอยู่ดีไม่แห้งสุขทุกคนเนาะ
ทางกาฬสินธุ์เนาะ500กว่าแล้วดิ แพ้กันขนาดไหม
ผักชีลาวแม่ แซ่บๆเพื่อเก้าครับพี่น้องเมนูมื้อนี้
สุดยอดว่ะ เพื่อพี่น้อง
ทำยังไงหล่น
จะต้มปลากันเด้อบัด
เผ็ดบ่เผ็ดปานใดครับพี่น้องมื้อนี้พอกินเผ็ดบ่ค่อยได้เนาะ อยากเผ็ดก็ใส่ลูกโดดแดงๆโดดว่าซั่น
ลูกโดดพี่น้องใส่อีกกันเนาะ เอาช้อนเคี่ยวขึ้นมาละ ลาม
แซ่บๆน้ำกันครับพี่น้อง ต้มปลาพี่น้องต้มไปเปื่อย แม่ใส่ไข่มดแดงไปจักน้อยตัวนี้
<laughs>
โอ้คักน้ำคักอีหลีเลย ครบรส สมจี๊ดจัด แซ่บ
อ่อนค่ะพี่น้อง
แซ่บพี่น้องเมนูมื้อนี้
ไงไหม
มะเขือกรอบกรอบอ่อนกรอบพ่อแม่
แต่ว่าเถอะ
สดน้ำแต่ละทีไม่แห้งจ้าวเลยพี่น้อง ถ้าพอต้มปลา โอ้เห็ดหลายคักพี่น้องมื้อนี้ กิน3คนกับ เบือนี่ดีเลยครับหมด หลายคักครับ
ยังกินแฮงแซ่บพี่น้องเอ้ย หยุดบ่ได้
แซ่บ
สดอย่างเดียวอะ
แซ่บทั้งสองเมนูเลย
น้ำรองคอจังหน่อย
กินต้มปลาเนี่ยต้องเฮ็ดน้ำหลายๆ พี่น้อง ซดน้ำฮ้อนๆ มีแฮงเจ้าครับผม
ถอนหน้าไปแล้ว พากันปลูกผักมาพี่น้อง ปลูกงามขนาด
ผักชีลาวพี่น้อง กินกับลาบ กินกับก้อย กินกับน้ำตกนี่ เข้ากัน เข้ากัน มันหอมนะแม่เนาะ
มันหอม
นั่นพี่น้อง หอม
ปอมใส่เด้อ
ป้อมเข้า ป้อมเข้ารถแม่ผักก็ได้ แกมเนื้อเริ่มเผ็ดขึ้นแล้วเด้อพี่น้อง บาดนี้คือเก่าครับ ว่าสิบ่เผ็ดไหม บางนี้พี่น้องคำใหญ่ๆ โอ้โห รส หอมคัก มักแต่น้ำนี่แหละ เต็มพูนถ้วยหม้อกอกสดจนหมดเนาะพี่น้อง น้ำก็ได้ มักน้ำกันคัก หมดหลายครับพี่น้องมื้อนี้ เหลืออยู่หน่อยเดียวเนาะ เริ่มสิอิ่มกันแล้วครับผม อิ่มแล้วไปพ่อแม่
อิ่มแล้ว
เริ่มสิอิ่มกันแล้ว ผมทั้งสามคนก็จะขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเด้อครับ บัดนี้ จั่งใดพ้อกันคลิปหน้าเด้อครับ พี่น้องครับผม สวัสดีครับ